เปิดเรื่องมาตอนที่หกนะครับดิโฮก็กลับมาจากมหาลัยมาที่บ้านละ เข้าบ้านมาก็ไม่เจอใครละ แต่ก็มีเสียงพระเอกคุยกับคิคุอีกห้องหนึ่งแค่สองคน เสียงของพระเอกก็ดังแว่วมา ฉันเพิ่งทำครั้งแรกโดยไม่รู้ว่าต้องทำยังไง เสียงคิคุก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวฉันสอนให้เอง ก่อนอื่นต้องใส่เข้าไปแบบนี้ ได้ยินเสียงแบบนี้ดิโฮก็คิดไปไกล ทั้งสองคนน่ะกำลังทำเรื่องลามกกันอยู่สินะ เสียงล่อแหลมมากก็ดังออกมาต่อเนื่องละครับ คิคุก็บอกว่าของฮายาโตะน่ะใหญ่เกินไป เสียงพระเอกก็ตอบว่าเหรอปนานี้ไม่ใช่เหรอ เสียงคิคุก็ดังมาอีก มันใหญ่แบบนี้นี่ ยัดเข้าไปไม่ได้สิ ริโฮก็ทนไม่ไหวกระแทกประตูเปิดออก เดี๋ยวก่อนสิยะ คิดจะทำอะไรกันน่ะ ปรากฏว่าพระเอกกับคิคุนั้นกำลังทำแซนด์วิชกันอยู่ มะเขือเทศที่พระเอกหั่นนั้นมันใหญ่เกินไปริโฮคิดไปไกลเอง แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ คิดเหมือนริโฮหรือเปล่าในตอนแรกริโฮก็ขอเข้าร่วมด้วยละจะร่วมมือกับคิคุสอนพระเอกทำอาหารเอง แต่พระเอกก็ปฏิเสธออกไป ไม่ต้องหรอกแค่คิคุก็พอแล้ว เพิ่งหัดทำแซนด์วิชเองริโฮก็บอกว่าทำแซนด์วิชได้ห่วยอย่างนั้นน่ะ ยังกล้ามาพูดได้อีกนะ พระเอกก็บอกว่าเงียบไปเลย เดี๋ยวฉันจะกินเองหรอก พระเอกมันก็ฝึกทำครั้งแรกคิคุก็ชมไปว่าพระเอกนั้นมีแรงจูงใจทำก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วนะคะ ชมมาแบบนี้พระเอกก็เขินนิดหน่อยละริโฮก็ดูไม่พอใจ คิดในใจว่าแค่ชมนิดหน่อยก็ทำเป็นดีใจตัวบิดไปเลย น้องนางนี่แอบหึงหรือเปล่าล่ะครับเนี่ย เห็นแบบนี้ริโฮก็ชมพระเอกบ้างละ บอกไปว่าก็ขอยอมรับเลยนะว่ามีความเป็นเจ้าของร้านที่ดี พระเอกก็ขอบใจเธอที่ชมมา พร้อมกับเข้าไปลูบหัวริโฮจนเธอนี่เคลิ้มไปเลย แต่พอรู้สึกตัวริโฮก็รีบปัดมือพระเอกออก คิคุเห็นแบบนั้นก็ก้มหัวมาทางพระเอก พระเอกก็ถามว่าเป็นอะไรไป คิคุก็ค้างเก้อไปเลย รีบเนียนไปว่ามาเริ่มทำแซนด์วิชกันเถอะค่ะ สงสัยว่าอยากให้พระเอกลูบหัวบ้างละมั้ง ต่อไปทางอามิจังนะครับ ก็ฝึกปล่อยพลังฮาโลเคนที่ริมทะเลท่าอย่างกับพลังคลื่นเต่าเลยละครับ โดยมีโอกาสนั่งมองดูอยู่ ด้วยความสงสัยว่ามันทำบ้าอะไรดะเนี่ย ตัดมาฝั่งพระเอกนะครับ ก็มีคิคุพยายามสอนพระเอกทำแซนด์วิชอยู่ อย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวทำเอาริโฮนี่จ้องเขม็นไม่พอใจอยู่ข้างหลังริโฮก็เข้าไปแยกทั้งคู่ออกห่างกันริโฮก็บอกว่าแซนด์วิชแฮมที่คิคุสอนน่ะมันเก่าเกินไปแล้วทำแซนด์วิชใส่พาสต้านี่จะดีกว่านะคิคุก็แย้ง แต่ว่าแบบนี้นี่เป็นวิธีที่คุณย่าสอนมานะ ทั้งคู่ก็ความเห็นไม่ตรงกันโต้เถียงกันไปมาพระเอกก็เลยไปกินแซนด์วิชที่ตัวเองทำขึ้นมาก่อนอย่างเซ็งๆขณะที่ทั้งคู่กำลังโต้เถียงกันอยู่ริโฮก็ถามพระเอกว่าแซนด์วิชแบบเก่าหรือแบบใหม่ที่ใส่พาสต้าน่ะแบบไหนดีกว่ากัน ถามมาพระเอกก็ตอบให้จะว่าเก่ามันก็เก่านะ เมนูของคุณย่านะประโยคนี้โหดร้ายกับคิคุมากเลย มาพูดแบบนี้ต่อหน้าบ้านคุณย่าได้ไงคิคุได้กล่าวไว้พระเอกก็ตอบกลับหน้าตาเฉยว่าก็พูดแบบนี้มาตั้งแต่คุณย่ายังอยู่นั่นละ คิคุก็เลยถามพระเอกว่าเคยกินแซนด์วิชปิ้งของคุณย่าหรือยังเหมือนว่าพระเอกนั้นจะยังไม่เคยกินคิคุก็เลยอาสาจะทำแซนด์วิชปิ้งสูตรคุณย่าให้พระเอกกินดิโฮก็จะทำเหมือนกันทำแซนด์วิชสุดเก๋สำหรับวัยรุ่นจากการโต้เถียงธรรมดากลายเป็นการเปิดศึกประลองทำแซนด์วิชกันแล้วครับ ตัดภาพมาฝั่งอาคาเนะก็กำลังคุยกับเพื่อนสาวทั้งสองคนเกี่ยวกับการตั้งชื่อวงใหม่อาคาเนะก็เสนอชื่อมาสาวหนวดเฟิร์มเพื่อนทั้งสองคนก็บอกว่ามันห่วยมากเลยอาคาเนะก็เลยเสนอใหม่เป็นชื่อสาวเฟิร์มหนวดกับอีกชื่อหนึ่งก็คือเต้นหนวดคือตกลงว่ามันเป็นอะไรกับคำว่าหนวดวะเนี่ย ระหว่างนั้นก็มีคนโทรมาหาอาคาเนะแต่เธอก็ไม่ยอมรับสายยัดโทรศัพท์ใส่กระเป๋ากางเกงให้สั่นอยู่แบบนั้น ตัดภาพกลับมาดูศึกประลองทำแซนด์วิชคิคุกับริโฮก็ทำแซนด์วิชเสร็จเรียบร้อยแล้วคิคุนั้นทำแซนด์วิชปิ้งสูตรคุณย่าของริโฮนั้นเป็นแซนด์วิชแฮมสดกับพาสต้ามี่ก็ถึงคิวให้กรรมการตัดสินนั่นก็คือพระเอกนั่นเองแต่ว่าพระเอกนั้นกำลังกินแซนด์วิชที่ตัวเองทำอยู่ก็คงต้องรอให้พระเอกนั้นกินแซนด์วิชฝีมือตัวเองให้หมดก่อนแต่พอกินไปได้เยอะแล้วนะครับพระเอกก็รู้สึกว่ามันแน่นท้องมากเกินไปจนกินต่อไม่ไหวเฉยเลย ลุกหนีไปเลยแม้ว่าทั้งสองนั้นจะพยายามรบเร้าให้พระเอกลองกินสักนิดหนึ่งก็ยังดีก่อนไปพระเอกก็ได้บอกว่าเอาไว้ให้อีกสามคนตัดสินแล้วกันว่าอันไหนดีกว่ากันไม่ไหวแล้วขอไปย่อยอาหารที่ห้องก่อนก็กินไปเยอะเกินละครับ น้องนางทั้งสองคนก็เศร้าไปเลยที่จริงแล้วทั้งคู่ก็แค่อยากให้พระเอกนั้นได้กินแซนด์วิชที่ตัวเองทำขึ้นมาแต่ได้รับคำชมจากพระเอกก็เท่านั้นเอง คือที่พระเอกไม่ตัดสินว่าอันไหนดีกว่าก็เพราะว่ากลัวทำให้อีกคนโกรธนั่นเองตัดภาพไปตอนเย็นนะครับทุกคนก็มานั่งกินแซนด์วิชที่คิคุกับริโฮนั้นทำแต่ก็มีเพียงอามิจังเท่านั้นที่ได้กินแซนด์วิชสุดเลอะเทอะของพระเอกอามิจังกินเข้าไปก็บอกว่ามันอร่อยมากเลยเสนอให้พระเอกนั้นเอาไปเป็นเมนูใหม่ของร้านเลยแต่พระเอกก็บอกว่าไม่เอาหรอกของแบบนั้นน่ะใครจะซื้อวะ ตัดภาพไปวันต่อๆมาอามิจังก็ดูแปลกมากเลยนั่งซึมดูผิดปกติไปจนโอกาสนั้นต้องเอามาปรึกษาพระเอกที่กำลังดูโน้ตบุ๊กเครื่องใหม่อยู่โอกาสนั้นก็เสนอให้พระเอกนั้นพาอามิจังไปโรงพยาบาลซะเลยคือพระเอกก็ว่าเธอก็พูดโหดร้ายเกินไปนะโอกาสก็เถียงกลับไปว่าน้อยนั่นแหละเอาแต่จิ้มโน้ตบุ๊กอยู่นั่นพระเอกก็บอกว่าก็เพิ่งซื้อมาใหม่น่ะก็ต้องเซตตั้งค่าหลายๆอย่างอยู่โอกาสก็ประชดว่าเดี๋ยวก็พังอีกแป๊บเดียวนั่นละจะตั้งค่าอะไรให้ยุ่งยาก ให้พรกันดีซะเหลือเกินแต่ไปตอนเย็นหลังปิดร้านเมดคาเฟ่แล้วอามิจังก็สงบเสงี่ยมมากเลยบอกพระเอกว่าจะไปก่อนก็ได้นะอย่าหายันจิล้างจานกับทำความสะอาดน่ะฉันจะทำเองพระเอกก็รับคำตามน้ำไปแล้วก็คิดว่าอามิจังนั้นผิดปกติไปดูไม่ร่าเริงเลย
終わった。お腹すいた。はやっち、あとはよろしく。
พระเอกก็ได้ถามอาคาเนะที่อยู่ข้างๆว่าพอจะรู้อะไรบ้างหรือเปล่าอาคาเนะก็ได้บอกว่าอาจจะเพราะอามิจังนั้นแพ้การซ้อมแข่งคาราเต้เมื่อวานซืนมาหรือเปล่าเห็นว่าโดนคู่แข่ง เค โอ ในทีเดียวเลย ตัดภาพไปพระเอกก็เลยตามอามิจังนั้นมาคุยที่ห้องโดยมีโอกาสนั้นแอบดูอยู่พระเอกก็เลยถามไปตรงๆเลยว่าอามิจังแปลกไปน่ะสาเหตุมาจากการแพ้คาราเต้หรือเปล่าอามิจังนี่สะดุ้งไปเลยพระเอกก็ได้ถามต่อว่าคู่แข่งน่ะโหดมากเหรออามิจังก็บอกว่าไม่เคยชนะเลยสักครั้งเดียวเขาเป็นคนที่เป็นตัวแทนญี่ปุ่นไปแข่งโอลิมปิกโค้ชเขาก็บอกอีกว่าไม่ว่ามนุษย์จะพยายามแค่ไหนก็ยังมีสิ่งที่ทำไม่ได้อยู่ถึงฉันจะบ้าไปหน่อยแต่ก็พอเข้าใจอยู่อามิจังนี่พูดอย่างเศร้าสร้อยเลยเลยครับ โอกาสนี้ก็โกรธแทนแย่มากเลยไอ้โค้ชคนนั้นน่ะถ้ามีความมุ่งมั่นก็ต้องทำได้สิพระเอกก็บอกให้โอกาสนั้นหยุดก่อนและบอกไปว่าต่างคนก็ต่างพรสวรรค์แม้จะมุ่งมั่นแต่ก็มีเรื่องที่ทำไม่ได้อยู่พระเอกก็บอกให้อามิจังนั้นนึกถึงตอนอัดนักเลงสามคนในเทศกาลซากุระเธอนั้นโหดมากเลยนะเพราะว่าเธอนั้นไม่เลือกวิธีการมากเกินไปจึงสามารถต่อสู้ได้หลายวิธีอามิจังก็เหมือนจะดีขึ้นโอกาสจังก็เอาดัมเบลมาให้เธอได้บอกให้อามิจังนั้นทำในสิ่งที่ทำได้ก็พออามิจังก็หยิบเอาดัมเบลขึ้นมาลุกขึ้นตะโกนเลยว่าถึงไม่ใช้ท่าฮาโดเคนก็ใช้ท่าลูกเตะอื่นๆก็ได้ คือในตอนแข่งคาราเต้ละครับอามิจังก็คิดจะใช้ท่าฮาโดเคนท่าเหมือนปล่อยพลังขึ้นเตาจัดการคู่แข่งโดยโดนน็อกเต็มทีเดียวทำให้โค้ชนี่โกรธเป็นฟืนเป็นไฟไปเลยเออมันก็สมควรโดนด่านะครับทำอะไรแบบนั้นของแม่คุณนะครับเนี่ย แต่เหมือนว่าอามิจังนั้นจะกลับมาร่าเริงเหมือนเดิมแล้วอามิจังนี่คึกสุดๆไปเลยยกดัมเบลไปมาจนมันโดนทับโน้ตบุ๊กพระเอกอีกแล้วละครับผมอามิจังก็พยายามบอกว่าไม่ตั้งใจมือมันเลื่อนอามิจังก็ออดอ้อนพระเอกอย่าทำหน้าตาน่ากลัวสิจะขย้ำหนมๆไหม พระเอกโมโหมากขย้ำมันจริงๆขย้ำเต็มมือเลยแต่แค่นี้น่ะมันไม่พอพระเอกบอกไว้จับอามิจังโยนลงเตียงเลยเตรียมจัดการลงโทษต่อละมั้งโอกาจังเห็นแบบนั้นก็ตกใจมือไม้อ่อนทานดัมเบลตกโดนกระแทกโทรศัพท์เครื่องใหม่ของพระเอกพังไปอีกแล้ว สวยซ้ำสวยซ้อนอะไรขนาดนี้โอกาพยายามแก้ตัวจะหนีออกจากห้องเพนสิครับรออะไรใครจะอยู่ให้โง่เดี๋ยวโดนขย่ำตัดภาพไปวันต่อๆมาในร้านเมดคาเฟ่ลูกค้าก็เยอะมากเลยแต่ก็มีเพียงคิคุกับอามิเท่านั้นที่เข้ากะนี้พระเอกเห็นยุ่งแบบนี้ก็เลยไปขอให้ดิโฮนั้นลงมาช่วยที่ร้านหน่อยแต่ดิโฮนั้นก็ไม่ยอมช่วยพระเอกบอกว่าไม่มีกะของเธอพระเอกก็เลยจะขอเข้าไปในห้องเพื่อให้โอกากับอาคาเนะนั้นช่วยแทนแต่ดิโฮก็ห้ามไว้บอกว่าถ้ารักชีวิตน่ะก็อย่าเข้าไปจะดีกว่า แต่พระเอกก็ดึงดันจะเข้าไปจนได้จนเจอโอกากับอาคาเนะนั้นกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ พระเอกก็โดนโอกะปารองเท้าแตะเข้าหน้าเต็มๆไปเลยพระเอกก็เข้ามาตามโอกะกับอาคาเนะนั้นไปช่วยงานที่ร้านเพราะร้านกำลังยุ่งอยู่แต่ว่าโอกะก็บอกพระเอกไปว่าพวกเธอนั้นทำกาแฟหกก็เลยจะเอาไปซักก่อนก่อนที่จะเป็นคราบถ้าอารมณ์ดีเมื่อไหร่เดี๋ยวจะลงไปเอง ตัดภาพไปพระเอกก็ทำงานในร้านจนค่ำมืดสุดท้ายแล้วโอกากับอาคาเนะก็ไม่มาตอนแรกพระเอกก็คิดว่าพวกนั้นน่ะจะขี้เกียจไปไหนเห็นว่าร้านคาเฟ่กำลังไปได้ดีก็เลยขี้เกียจแบบนี้เหรอพระเอกก็คิดได้หลายอย่างละทำให้รู้ว่าบางครั้งสาวทั้งห้าคนก็ทำงานมากกว่าที่จ่ายแต่สุดท้ายแล้วเราก็เป็นแค่คนนอกเป็นเจ้าของร้านกับพนักงานพวกเราน่ะไม่ใช่ครอบครัวเดียวกันซะหน่อยพระเอกเตรียมของที่ร้านเสร็จแล้วก็เข้าไปที่ห้องที่สาวๆกำลังรอกินข้าวอยู่เปิดประตูเข้าไปทั้งห้าคนก็เซอร์ไพรส์
マスター就任にかげつおめでとう。
ฉลองครบรอบที่พระเอกได้เป็นเจ้านายสองเดือนแล้ว พระเอกก็งงนิดหน่อยละอะไรวะ ฉลองครบรอบสองเดือนอะไร นี่มันแค่เดือนกว่าๆเอง คือเดือนแรกไม่ได้ฉลองกัน ทั้งห้าคนก็เลยฉลองควบไปเลย ว่าครบรอบสองเดือนไปแล้ว แล้วช่วงนี้ก็มีการอธิบายว่า ในตอนที่ริโฮะอาคาเนะกับโอกะนั้นกำลังเตรียมตกแต่งห้องอยู่ พระเอกนั้นได้ขึ้นมาจะมาขอให้พวกเธอนั้นไปช่วยงานที่ร้านล่ะริโฮะก็กลัวความแตกซะก่อนไม่ได้เซอร์ไพรส์จึงบอกให้อาคาเนะกับโอกะนั้นรีบถอดชุด อธิบายกันเสร็จเรียบร้อยทั้งหกคนก็ร่วมกันสังสรรค์อาหารมื้อค่ำอย่างสนุกสนานล่ะครับ แต่เหมือนว่าสำหรับอาคาเนะนั้นจะมีสายเรียกเข้าจนต้องออกมาคุยข้างนอก คนที่เธอคุยด้วยก็คือแม่ของเธอนั่นเอง คุยอะไรไม่รู้ล่ะครับ แต่ท่าทางของอาคาเนะนี้ดูเศร้าสร้อยซะเหลือเกิน จบสปอยตอนที่หก ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป สปอยถึงตอนที่หกแล้วก็มาถึงครึ่งทางกันแล้วนะครับ อนิเมะเรื่องนี้มีอยู่ สิบสอง ตอน ซึ่งจากที่ดูมา หก ตอนนี้ก็บอกได้คำเดียวเลยครับว่าร้านเมดคาเฟ่นี้มันถูกสร้างมาเป็นฮาเร็มของพระเอกชัดๆเลย แต่ก็มีเรื่องให้ปวดหัวอยู่บ้างละครับ ก็คือโน้ตบุ๊กกับโทรศัพท์ของพระเอกนั้นพังไปรอบที่สองแล้ว ด้วยฝีมือของอามิกับโอกะนั่นเอง สภาพครอบครัวคาเฟ่ของพระเอกกำลังครบรอบสองเดือนแล้ว ก็สนุกสนานกันดีทีเดียว แต่รู้สึกว่าจบตอนที่หกนี้เหมือนอาคาเนะนั้นจะเกิดเรื่องแล้ว อาคาเนะจะเป็นยังไงก็คงต้องดูตอนที่เจ็ดละครับ แต่สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีแล้วครับเลอ